ไปทำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงไว้ใช้กันครับ ก็อย่างแรกนะครับ ผมก็จะมีหัวเชื้อนะครับเชื้อจุลินทรีย์นะครับ
นะครับ
แต่ถ้าท่านไหนที่ไม่มีนะครับ ไม่จำเป็นต้องใช้นะครับ ก็สิ่งที่ใช้ต่อไปก็จะเป็นไข่นะครับ1ฟองนะครับ แล้วส่วนต่อไปก็จะเป็นผงชูรสนะครับ1ช้อนโต๊ะนะครับ แล้วก็โคเลโคเลให้เข้ากันได้เลยนะครับ ต่อไปก็จะเป็นน้ำปลานะครับ ยี่ห้อไหนก็ได้นะครับ แล้วก็โคเลให้เข้ากันนะครับ เหมือนเดิมนะครับ หลังจากนั้นนะครับก็จะมานะครับกรอกใส่นะครับ1ช้อนนะครับต่อ1ขวดนะครับ
เราก็
ส่วนน้ำที่ใช้นะครับ จะเป็นน้ำประปาก็ได้นะครับ หรือน้ำคลองนะครับ น้ำคลองได้ยิ่งดีนะถ้าเราหาน้ำคลองไม่ได้เราก็ใช้เป็นน้ำบ่อปลาก็ได้นะครับ
นะครับ
แต่ถ้าไม่มีจริงก็ใช้น้ำประปาเหมือนผมได้เลย เราใส่นะครับ
นะครับ
ส่วนผสมลงไปเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ผมก็จะใส่หัวเชื้อลงไปด้วยนะครับ แต่ถ้าไม่มีหัวเชื้อไม่จำเป็นต้องใช้นะครับ แล้วก็ให้เป็นสีน้ำตาลประมาณนี้นะครับ แล้วก็เขย่าเขย่านะครับทำการตากแดดไว้ได้เลยเพียงเท่านี้เราก็จะมีจุลินทรีย์ไว้ใช้แล้วนะครับ
นะครับ
มาทำกันดูนะครับ บ๊ายบาย